กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผมกับ pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับเราจะพาคุณมาดูอีกหนึ่ง deck นะครับของน้องแมวน้อยครับ Meowscarada นะครับอีตัวเนี้ยนะครับมันเป็นแมวที่โหดมากครับคือถ้าอีกฝั่งเป็น EX เนี่ยมันจะตีบวกอีกเจ็ดสิบ damage ครับเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะสองจี้ตีหนึ่งร้อยสามสิบแล้วถ้าคุณมี Rest แม่งโดนเข้าไปอีกห้าสิบไอ้อีกยี่สิบครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วถ้าคิดดูนะดักลงดักไลมึงมึงติดคงติดเคปอะไรทนไม่ไหวครับยิ่งมีลงมีเลสโอ้โหทนไม่ไหวจริงๆแม่งตายตายแบบตายสุดๆนะครับหรือต่อจะให้เป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรครับถ้าเป็นตัวแบบไอตัวไอตัวใหม่เรียกเรียกจี้ได้ลืมชื่อแม่งแล้วนะครับ Giratina นะฮะ Giratina เนี่ยมันตีหนึ่งร้อยสามสิบก็จริงติดเคปเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถูกป่ะคุณตีแม่งไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบมันตีเข้าเลือดตัวเองเนี่ยยี่สิบคือแลกเลือดนะฮะคือคือมัน work มากครับเพียงแต่แค่ปัญหาของมันเนี่ยคือมันจั่วแล้วมันไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องใช้แมวร่างแรกของเขานะครับในการติดจี้หนึ่งแล้วก็ดึง energy นะครับแล้วก็ทำการแบบติดจี้ปุ๊บแล้วก็เรียกนะครับมันจะทำการสุ่มการ์ดมอนพืชขึ้นมาหนึ่งใบขึ้นมือนะครับใช่ครับมันจะไปคล้ายๆกับมันจะมีการ์ดอีกใบหนึ่งครับในการสุ่มแบบนั้นเหมือนกันเลยครับทำการสุ่มเรียกขึ้นมือนะครับซึ่งในนี้นะครับคุณจะมีการ์ดพืชเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับอยู่ที่แปดใบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้แบบคุณ random ไป random มาครับแต่ว่ากว่ามันจะขึ้นมาได้เนี่ยคุณต้องลด chance ไปหน่อยแล้วนะครับอาจจะมีโปเกบอลโปเกบอลอะไรช่วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเพิ่มโอกาสนะครับคราวนี้ deck นี้เนี่ยมันจะใช้ combo ได้เยอะมากครับไม่ว่าคุณจะใช้เป็นแบบลูกมะพร้าวก็ได้นะครับหรือคุณจะใช้ผึ้งก็ได้ผึ้งก็โหดนะฮะแต่ลูกมะพร้าวพี่ไม่ชอบเพราะแม่งดีดเหรียญครับแล้วมันโดนหลอยหลังเมื่อไหร่แม่งแมวไม่ได้ขึ้นครับแมวแม่งตายตลอดเลยครับถ้าโดน deck หลอยหลังนะแล้วอย่างเช่นแบบคุณเจอเกชอมร่าง EX อ่ะเออเกชอมร่าง EX นี่แม่งตัวดีเลยหนึ่งจี้ตีห้าสิบแล้วแม่งหลอยหลังครับแล้วไอ้ลูกมะพร้าวคุณอะทำ damage ไม่ทันครับคุณต้องดีดหัวสองเหรียญติดอะซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากครับเพราะฉะนั้นแมวคุณจะตายครับแล้วแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยครับมันเป็นปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นพี่เลยรู้สึกว่า deck เนี้ย work กว่าเยอะนะครับคุณใช้ Arceus นะครับแล้วคุณก็ใช้นะครับคานิวายนะครับไอตัวคานิวายนี่ข้อดีคืออะไรครับถ้ามันมี Arceus อยู่ข้างหลังครับหนึ่งจี้ตีห้าสิบครับยังโหดเลยนะครับแล้วยิ่งคุณเจอแบบพวกดักลงดักไลเงี้ยโอ้โหหนึ่งจี้ตีเจ็ดสิบไอเชี่ยโคตรเฟี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือ line up ที่ดีนะครับแต่ concept การเล่นนะครับหลังจากที่คุณลงตัวแรกไปแล้วสมมุตินะคุณมีแบบคานิวากับ Arceus แล้วคุณมีแมวเนี่ย คุณต้องเลือกนะครับ คุณต้องวัดใจเลยนะว่าแมวคุณขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าคุณติดจี้ไปที่ตรงนี้ใบหนึ่งแล้วมาติดตรงที่น้องแมวอีกใบหนึ่งครับ คุณเสียไปสอง คุณต้องจิต Arceus อีกสองครับ เพื่อเผื่อตัวไหนตายแล้วขึ้นสี่ turn ครับสี่ turn เขาไม่ปล่อยคานิวายคุณอยู่ตรงนั้นหรอกครับ แล้วคุณไม่มี heal ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็น deck ที่คุณต้องวัดใจเล็กน้อยเลยครับว่าคุณจะเอา Arceus ขึ้น หรือคุณจะเอาแมวขึ้นนะครับ คอนเซปต์เล่นเป็นแบบนี้นะครับ คือคุณติดจี้ไปตีไปแล้วนะครับ อีกฝั่งจะแบบเออเออเขาจะตีสวนมาคานิวายคุณจะได้อีก turn หนึ่งครับ คุณจะมีจี้ในการเลือกแปะครับว่าคุณจะเอาแมวหรือคุณจะเอา Arceus นะครับ ส่วนใหญ่แล้วแนะนำนะครับว่าถ้ามือคุณแบบมันไม่ขึ้นมาถึงสองล่างแล้วอะหรือแมวคุณ search ไม่ได้ครับ เล่น Arceus นะครับจากใจนะอย่าอย่าไปวัดดวงอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ deck นี้ถ้าการ์ดขึ้นมือเมื่อไหร่แม่ง perfect ครับ ยังไงคุณก็ชนะนะครับแบบมีให้คุณเลือกเล่นเนี่ยคุณชนะเลยนะครับยังไงก็ชนะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะที่พี่เล่นหลักๆเลยนะ พี่จะไม่แปะที่ Arce นะครับ พี่จะดูฝั่งตรงข้ามก่อนว่าเขามีแบบเทรนที่จะเอา EX ขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ EX อะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ พี่จะแปะที่แมวไว้หนึ่งก่อนครับ อย่างน้อยมีร่างสองมันก็ยังพอยื้อได้สัก turn สอง turn นะครับ แล้วก็จากนั้นพี่ก็จะค่อยมาแปะที่ Arceus ต่อนะครับ แล้วดูว่าอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คืออย่าโถมนะฮะ คุณต้องแปะไว้หนึ่ง หนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยเลือกนะครับ คราวนี้การ์ดอย่างอื่นที่คุณจะเล่นนะครับ pokemon สองใบใส่ไว้แน่นอนนะครับ บางคนบอกใส่หนึ่งก็พอแบบ แต่ส่วนตัวพี่มองว่าไม่พอนะครับ เพราะว่าคุณมี Arceus มีอะไรพวกนี้นะครับ pokemon เนี่ยมันต้องเรียก Arceus ขึ้นมาให้ได้ อีเมลเนี่ยเรียก Arceus ไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ pokemon นะครับ เคปใส่ไว้หนึ่ง Helmet ใส่ไว้หนึ่งนะครับ เอาไว้เผื่อแล้วแต่สถานการณ์นะครับ Professor ใส่สองนะครับเลสครับยังไงคุณก็ต้องมีนะครับติดไว้หนึ่งครับซาบีน่าไซรัสใส่อย่างละหนึ่งครับแล้วลีฟเอาไว้หนึ่งครับเผื่อ Arceus แม่งขึ้นใบแรกแล้วคุณต้องหนีนะครับหลักการเล่นมีแค่นี้นะฮะเมื่อเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วเราไปลุยกันครับไปฮะโอเค แบบนี้ แบบนี้โอเคเลยนะ ดูดิเป็นตัวอะไรนี่ครับโอ้โหดาร์กไล น่าจะจีจีนะฮะ กูได้เริ่มก่อนด้วยซ้ำนะฮะ น่าจะจีจีครับเอาจากใจเลยเช็ดเคบอลทองนะฮะ โห บ้านรวยวะบ้านรวยด้วย เออล็อกกี้ไปเถอะ อืม ผมโปเกบอลก่อน โอเค แมวผมก็มานะฮะ ผมเรียกไอเวนนี่ขึ้นมาฆ่าเลยดีกว่าครับทุกคน มันแพ้ป่ะ ใช่ป่ะโดนอีกยี่สิบป่ะโอเคนะครับ ผมตีห้าสิบนะครับแม่งตายห่าเลยครับ นี่ เอาแบบนี้ให้รู้เรื่องกันไป แบบนี้รู้เรื่องกันไป เออมึงไม่ต้องมามุกแบบกูโดนมาแล้วยี่สิบแล้วตีแรงเอ้กูรู้มุกมึงอะกูรู้ เออ เออเขายังตีผมไม่ได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นผมยังไม่ต้องแปะอะไรครับตีตีสดครับ หวานหวานไปก่อนหวานหวานไปก่อน กูโคตรชอบเลยเด็กดักไลเนี่ย เนี่ย ขึ้นมานี่อีหนู บอลใหญ่เลยทีนี้ อืม อืม ผมขอบอลบ้าง มีเหมียวนะฮะ ผมคงต้องส่งเหมียวผมไปพีชีพอีกสักตัวนะครับเพื่อ หา ตอนนี้มาหนึ่งอันนี้มีสองป่ะร่างสองออกมานี่โอกาสที่ได้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม safe safe คือ อาร์ ซี ว่ะแต่ถ้าไม่ safe ก็คือเหมียวป่ะ เดี๋ยวก่อนนะผม ผมแปลงไว้ก่อน เอ่อ อาร์ ซี ได้ใช้ไหม อาร์ ซี ได้ใช้ไหม อาร์ ซี จบไม่ได้ครับ แปะนี่ไว้ก่อนครับ แล้วก็ แล้วก็ตีก่อนเลยครับ ผมเดาว่าเขาจะแปลงร่างนะครับจากใจเลยผมคิดว่าเขามีแปลงร่างนะครับแล้วก็น่าจะมีลีฟนะครับ น่าจะมีหนีครับ อ้าว ไม่มีอ่ะ อีหนุ่ม ผมบอกคุณแล้วเกมแม่งเร็วจริง deck นี้แม่งโหดจัดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเกมหน้าครับทุกคนไปฮะ อือหือ อือหือ น่าเจอเด็กไวเขาให้นะฮะ เทรนเนอร์เต็มมือแต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อืม ต้อง ต้อง end turn ก่อนแล้วครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ อ่ะ ผมต้อง end turn แล้วครับ ผมทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยครับ จริงจังครับ อืม เนี่ยเขาก็มีร่างแปลงไง ก้อยได้ไหม เออ สวย แล้วกูก็ขึ้นมาแต่แบบนี้เนี่ยนะ เอออ่ะปะเหมียวไถไปลูก ไถเข่าให้โลกจำหน่อยลูก ไป support อะไรล่ะ ไถไปลูก ค่อยๆไปลูก ค่อยๆไปลูก เออ ค่อยๆไปลูก ทีละดอกสองดอกลูก ผมภาวนาให้เขาแปลงร่างเป็น EX แต่คงไม่ทำ แต่ผมว่าเขาคงไม่ทำนะฮะ อ้าว มอนหมดแล้วนะครับ แป้งเหนียวนะฮะ แป้งเหนียวนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมโปเกบอลก่อน อ่า ลงนี้ ลงนี้ ผมคิดว่าผมต้องใช้ อาร์ ซี ในการปิดนะครับ เก็บนี่ไปก่อนถูกป่ะ ผมมีซาบีน่า ตอนนี้มอนหมด ผมเรียกเขาขึ้นมาได้นะครับ อาร์ ซี ผมซัดได้ร้อยสิบ เพราะฉะนั้นผมว่าผมโอเคอยู่นะครับ โอเค ผมมีรงมีเรสพบครับ ตีครับ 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 ถ้าเขาซาบีน่าผม ผมซาบีน่าเขาอะผมรู้แค่เนี้ย เออ มึงซาบีน่ากู ซาบีน่ามึงอะกูรู้แค่เนี้ย ยังไงอะ อืม อือหือ ได้ดิ จี จี แล้วครับ จี จี แล้วครับ จี จี แล้วครับ คำถามคือ ผมจะ จี จี รูปแบบไหนนะฮะ ผมก็ต้อง จี จี รูปแบบนี้นะครับ แล้วเธอหน้าผมไซรัสนะครับ อืม แต่เขาก็หนีหนึ่งถูกป่ะ บ่มีประโยชน์เลยเด้อ แต่ก็ แต่ก็แบบนี้แล้วกัน แบบนี้นะฮะ แล้วผมก็ซับบี้นะ ขึ้นมานี่ ไม่ให้มันแปะที่ข้างหลังเพิ่มโง่ๆนะฮะ ใช้เลย ใช้เลย เอสไป เช็ดเค เอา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  เอาเอา เป็นเลือดเท่าไหร่น่ะแปดสิบ ไว้ไต่แล้ว ไว้ไต่แล้วไว้ไต่แล้ว ไว้ไต่แล้ว นี่ นี่ เอ็งรู้จักใบนี้บอ แต่เอ็งคงยังไม่รู้จักหรอกเอ็งยังไม่ออกหรอกเอ็งจะออกเพราะใบนี้มันนี่อีโน เออ รีบตีครับเดี๋ยวแม่งออกครับตีครับตี จี จี นะฮะ บอกคุณแล้วว่า deck นี้มัน คุณลองดูครับอย่างที่บอกจริงครับ deck แม่งโหดจริงโหดจัดเลยแต่คือคุณจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบก็ได้นะแต่ส่วนตัว ผึ้งใช้ผึ้งคู่กับแมวก็ดีนะครับผึ้งแบบล่างเดียวมันก็เอ้ยเชี่ยมือแม่งบิกมือแม่งบิกแม่งไม่บิกเว้ยคือแม่งดีก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับหรือว่าแบบอีแมวนี่แม่งมีเวทมนต์พิเศษก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกสักเกมฮะไปครับ อือหือ อ่ะได้อยู่ครับ ซัดก่อนเลยครับซัดก่อนเลยครับ อ้าวแสดงว่ามีมีปงมีแปลงอ่าแปลงตัวนู้นนะฮะ เป็นไปตามที่คิดนะครับ ต้องแปะนี่ละ ต้องต้องแบบนี้แหละ support support ไม่ซับไม่ซับตีไปก่อนลูกอย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งถอยอีหนู ผมอยากให้เขาเอาลูคาขึ้นนะครับ ไม่ว่ะไอ้หนุ่มนี่มันรู้เยอะแล้วว่ะ แต่เขาจะไม่มีลูคาเพิ่ม damage แล้วใช่ไหมโอเคครับ เขาคงจะพรีโอ้ยเย็ดแค่ไม่พีด้วย ไม่เป็นไรตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ มันตีหลังปะนั่นไงผมว่าแล้วครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมต้องรีบขึ้นแล้วถูกปะ เขาไม่มีอะไรแล้วครับในเมื่อมันทำแบบนี้ผมก็จัดให้เขานะฮะ ผมก็จัดให้เขาเลยครับงามๆเลยครับ อ้าวแพ้ทางด้วยร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ จี จี ดิไอ้หนุ่ม เรียบร้อยเองมันหาเรื่องไง เออเองมันเรียกพี่ขึ้นไปตบไง ก็เท่านั้นนะฮะ สวยสดงดงาม อย่างที่บอกเลยครับ deck เนี้ยแม่งเล่นง่ายมากนะแบบง่ายจริงจังนะผมชอบมากกว่า deck ไข่อีกเพราะไข่มันหนีไม่ได้ครับขึ้นแล้วแม่งต้องตีตีเนี่ยแล้วถ้าเจอยิงหลังเนี่ยแม่งแง่นครับเพราะไข่มันสามจี้หนีอ่ะส่วนตัวผมว่าไม่ work ครับแมวคุณตายห่าเลยครับเคยโดนมาหลายรอบแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับคลิปนี้หลักทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ